คืนจะ
เมื่อคืนนี่จ้าๆ
อืม
มื้อคืนจะโดนเต็มๆแฟนเพิ่นถามที่แรกคุย
เลย จะแบบใดครับเอาพี่น้องมาลุ้นกันบาดนี้
อืม
กันเพราะว่ารถไปจองไว้เพิ่งได้มื้อวานสดๆร้อนๆ
โอ้ไปออกรถไหม
จ้ะ ค่ะ
ป๊าด
เพิ่งได้มาก็เลยบอกว่าที่แรกว่าสิมาแต่โดนแล้วตั้งแต่มาฮอดก็เกิดอากาศเปลี่ยนแหน่ไข้แหน่
อืม
สวัสดีครับทางช่องและทีมงานของแม่ผู้หอมหวนหรือว่าหอปู่ชีปะขาวหอปู่ตา
ครับ
ครับก็ดีใจครับได้ยินข่าวว่า FC ลูกหลานของปู่ชีปะขาวปู่ตาครับมีโชคมีหมานเนาะครับเนาะครับเป็นไงครับกันคุณนายขึ้นได้
ครับ
มาจากประเทศยังบ่ครับ
จ้ะปกติก็ ติดตามปู่ตามาหลายปีแล้วจ้ะ
ครับ
ครับผม
ตั้งแต่สมัยรุ่นเก่าๆเนาะค่ะ
ครับผมโอ
ตั้งแต่รุ่นม้หาเฮงเจี๊ยบนะคะอันนี้ว่า
โอ
ครั้บผม
ครับผม
เป็นจริง บัดทีนี้ก็ ติดตามมาเรื่อยๆทุกคลิปถ้ามีเวลาว่างก็เลิกงานก็จะมาเบิ่งคลิปปู่
ครับผม
ครับ
ปู่สอน
ยุ โอ้
ปู่สอนฟังธรรมเวลาปู่
โอ้ฟังคำสอนของปู่
ฟังคำสอนปู่
โอ้ครับ
ปกติจะเป็นคนมัก <laughs> ซื้อเลขแต่ว่าบ่ค่อยมีดวง
โอ้
จ้ะปู่บอกว่าคอยเฮ็ดคอยสร้างสะสมบุญ
<laughs>
ครับผม
มีน้อยเฮ็ดตามน้อยตามแรงศรัทธาที่เรามีแล้วก็
แม่นครับผม
ก็เลยบอกปู่ว่าปกติซื้อคืออธิษฐานถึงปู่ตลอดว่าคันได้มาเมืองไทยก็สิมาหาปู่แต่ช่วงโควิด3ปีบ่ได้มาเมืองไทยเลย
ครับ ครับ โอ
อื้
ตั้งแต่
ม
จ้ะตั้งแต่จ้ะแต่โควิดก็บ่ได้มาเลยนี่เพิ่งได้มา
มีโควิด 3 ปีบ่ได้มา ครับ แล้วก็ติดตามคลิปปู่เฮาตลอด
ตลอดค่ะทุก
ครับโอ้
อืม
ครั้ง
สาธุสาธุครับก็อยู่ต่างประเทศนี่มีโชคมีหมานบ่คุณนาย
ทุกครั้ง มีแต่บอกลูกซื้อค่ะส่วนมากบอกลูกซื้อ้ซื้อให้แต่ว่าลางเทื่อเลขปู่ก็สิขึ้นสิลงแม่นบ่ลางเทื่อเพิ่นบอก90ออก 60ปู่
โอ บอกครับครับ ครับครับ ครับ
แม่น
บ่ให้กลับ
อ๋อ
ต้องกลับหัวครับผม
เราก็บ่ใช่
ครับครับค
สิเป็น
<laughs>
รับผม
จ้ะสิเป็นบ่ใครตามก็คือปู่บอกตรงก็ตรงจั่งซี้แหมจ้ะสิเป็นคนแบ้บตรงเลยสิบ่กลับสิบ่
ครับโอ ได้ฝันได้หยังหาเห็นปู่เฮาจักเทื่อบ่อยู่ต่างประเทศ
มีเป็นบางครั้งจ้ะ
โอ้
คืนจะ
เมื่อคืนนี่จ้าๆ
อืม
มื้อคืนจะโดนเต็มๆแฟนเพิ่นถามที่แรกคุย
เลย จะแบบใดครับเอาพี่น้องมาลุ้นกันบาดนี้
อืม
กันเพราะว่ารถไปจองไว้เพิ่งได้มื้อวานสดๆร้อนๆ
โอ้ไปออกรถไหม
จ้ะ ค่ะ
ป๊าด
เพิ่งได้มาก็เลยบอกว่าที่แรกว่าสิมาแต่โดนแล้วตั้งแต่มาฮอดก็เกิดอากาศเปลี่ยนแหน่ไข้แหน่
อืม
ครับ
หลังจากทำโรงทานอยู่บ้านก็มีบุญเนาะ
อืม
ครับผม
ครับผม
ก็ทำโรงทานอยู่บ้านก็ออกบุญโรงทานทั้งหมดอยู่บ้านเรา
โอ
อื้
ครับ
เฮ็ดทุกอย่างที่
ม
ครับ
ทำบุญแฟนเพิ่นก็บ่ว่านะเพิ่นเข้าใจเราเป็นศาสนาพุทธเนาะ
ครับ อืม
ครับ
เพิ่น
ครับ
ผม
อาจจะบ่มีศาสนาแต่เพิ่นเป็นคน คือแต่เมียไทยเพิ่นก็ต้องเข้าใจประเพณีเราแม่นบ่ล่ะ
ครับอา
แม่นครับผม
จ้ะเพิ่นก็
ๆครับ
มื้อหนึ่งก็เลยมีอาการ <coughs> เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเกิดอาการแปลกๆในร่างกายเคยบอกปู่ว่ามาฮอดสิมา
อืม
ก็เลยมาไข้
ครับผม
มาไข้ไข้ลัดเลยก็คิดว่าสิบ่ได้มาแล้วล่ะ
อืม
ครับ
พอพี่สาวก็ว่า รถอยู่บ้านเป็นรถเก๋ง เลาว่าเลาวีนหัว
ครับ
อืม
เลาบ่สามารถที่นั่งไกลได้
ผม
เลาจะคอแข็งประมาณจั่งซี้นะ เดินทางไกลเลาจะบ่สู้
<laughs>
โอ้ย บ่ได้ไปดอกคันรถน้อย หนูก็เลยบอกปู่ว่าถ้าสมมุติว่าถ้ามันเป็นไปได้
ครับ
ถ้ามีปาฏิหาริย์ คันได้รถตามความหวัง
ครับ
อิหยังจั่งซี้ก็สิได้มาหาปู่
ครับ
ครับผมโอ้ตั้งจิตอธิษฐานบ่ครับโอ
ก็ จ้าบอกปู่
อื
บัดทีนี้ก็ซื้อลอตเตอรี่
ม
ปู่บอกว่า30เนาะ
ครับผม
ครับ
รอบเอวใช่ไหม
ครับครับ
รอบก่อน70บ่ได้เอาจักตัว
โอ
อืม
บัดนี้ 30ตามเต็มๆทุ่มเต็มๆ
้
<laughs>
30 บ่
ดึงสลากกินแบ่ง
ครับ
ออก
รัฐบาลไว้
เ
ดึงไว้แต่มาเลยจ้ะ
โอ
ออ
แต่ต่องวดแต่ว่าเป็นเลขอิหยังก็บ่รู้แล้วก็ดึงไว้59ท้ายเนาะ
้ครับผม ครับ
ก็บ่ได้สนใจก็คิดว่ามั่นใจเลขคู่ละ 30บัดทีนี้คิดว่าเออ59บ่มีแล้วเลขออกไปแล้ว59 บ่มีแต่จำปู่บอกว่า998ใช่ไหมเลข
ครับ ครับ
ครับผม
ครับ
ปู่บอกหอปู่ชีวขาว998 ก็บ่ได้ซื้อบ่ได้ตัดอีกจ้ะบ่ได้กลับบ่ได้ซื้อคือไข่
ครับ
อืม
ไหมจ้ะ
ครับผม
บ่ได้สนใจ หลังจากที่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ไข้อยู่3-4มื้อหลังเลขออกไป3วันบ่ได้สนใจลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้เลยถิ้มไว้
อืม
โอ
อืม้
จ้ะหลังจากนั้นมาก็เลยหลานเลยมาตรวจเบิ่ง
ครับ อืม
ที่แรกบ่ทันตรวจก็นอนเจ็บหน้าอกแหมคนบ่มีอารมณ์แหมคือ้มีดปักนี่แหมจ้ะเจ็บฝั่งนี้เลยแฟนก็จับเบิ่งเออคือเป็นบวมๆเพิ่นว่าเป็นเจ็บๆในหน้าอกแสดงว่าก็เลยบอกกับพี่สาวแสดงว่าคาปู่แน่นอนเลยติดบอกกับปู่ไว้ว่าสิมาหาแล้วบ่ได้มาบอกกับปู่
ครับ โอ ครับครับ ครับ อ่า ครับ ครับผม
บัดนี้พี่สาวว่าของคาหม้องใดบ่ได้เว้ากับปู่ตาอยู่ว่าสิไปแต่ว่ามาแล้วบ่ได้ไป
ครับผม โอ
จ้ะก็เลยเจ็บนี่ล่ะเจ็บบ่มีสาเหตุเจ็บบ่มีปีมีคุยแฟนว่าเธอล้มบ่ก็บ่ได้ล้ม
้ครับ ครับ
อืม
มันเป็นไปบ่ได้ที่เธอจะบ่ล้มบ่หยังมันคือเจ็บแฟนก็จับเบิ่งมันก็บวมจริงๆแหมจ้ะ
อืม อ
ครับ
บวมทายาหม่องก็เจ็บคือเก่าหม้องอื่นโล่งเบิดหัวบ่ปวดบ่หยังแต่ว่าเป็นคือมีดแทงอยู่ฝั่งขวาบ่แม่นซ้ายนะเป็นขวา
ืม อืม
ครับผม
ก็เลยว่าเอ๊ะมันแปลกแล้วบ่ใช่แล้วก็เลยไปนอนยามมื้อแลงก็เลยบอกปู่ว่าเอาจั่งซี้เด้อปู่ถ้าเป็นที่หนูเว้าไว้หนูบ่ได้ไปปู่ให้หนูเซาเด้อให้หนูหายใจออก
อืม
โอ
อย่าให้หนูขัดเด้อ
้ อืม
ถ้าแม่นคือหนูคิดว่าถ้าเป็นปู่อยากให้หนูไปหาก็ให้หนูเซาให้หนูหายใจคล่อง
เอ
ครับ
จ้ะมื้อหลังมาก็เลยคอยคลายออก
อ โอ้อาการนี่ไข้ขึ้นโอ
อืม
คลายออกคลายอ้อกค่ะ
ครับผม
คลายออกมื้อนี้ก็บ่เป็นหยังบ่ขัดบ่หยังเลย
ครับอืม
จ้ะ
โอ
ว่า
ตั้งใจว่าสิ้มา
จ้ะตั้งใจว่าสิมาแต่ว่าก่อนสิรู้ว่าดีขึ้นปุ๊บก็เลยบอกปู่ว่าฮ้วยปู่เลขปู่คือบ่เข้า30ก็เลยว่าเนาะ98หนูก็ไปซื้อเด้อปู่ลอตเตอรี่มายังปู่ให้มันถูกจักตัวแหน่เด้อพอได้ค่าน้ำมันไปหนูก็เลยว่าจั่งซี้
ตัวใดมันครับที่ถือรางวัลที่สี่นี่ครับ
อืม
ตัวใดรึปะ
ตัวท้ายมัน
แม่นหยังอัน
12159 บ่
595 104
959
ก็เออ959 ซี่ล่ะ
959 รางวัลที่4แหมจ้ะ
โอ้ตัวท้ายนี่959โอ
จ้ะ
จ้ะ
้รางวัลที่
จ้ะรางวัลที่
แต่ว่าไป
สี่
4
โดนโหทั้งหกตัว
ไป
ป๊
เลย
โดน 2ใบแหมจ้ะ
าด
สอง
ครับสองใบ
เลขบ่ได้มาเป็นชุดนะ
ครับ
เลขมาคนละทาง
เลขแยก
โอ
เลขแยกหม้องซื้อ้
แต่ว่า
แต่ว่าก็
มาถือกได้
มันก็เลยฟลุกมาจ้ะ
ครับผมโอ้ครับผมก็ถือว่าเป็นความโชคดีเนาะครับเนาะนี่แหละครับบุญวาสนาคนเฮาบ่คือกันอันที่ว่าฝันเนี่ยฝันเด็ดๆเมื่อคืนนี่ฝันวางใดก็เก
จ้ะ นั่นแหละ จ้ะ แรงศรัทธาปู่อยากให้มา บ่ได้ฝันปู่ไปหาเลย
ปู่ไปหา
ปู่ไปหาเลยโอ
ป๊
้
ปู่เฮ็ดไฟตกลงมาใส่เลย
าด เฮ็ดหลอดไฟตก
อืม
จ้ะอยู่ในห้องน้ำเพราะว่าแฟน
มาใส่ อ้าว
อืม
บอกว่าลุงแฟนผู้นี้ถาม
ครับ
กับแฟนว่า มื้ออื่นมูนจะไปไหนเพิ่นเลยว่ามูนจะไปหาผีเพิ่นว่าจั่งซี้
อา อา
อืม
หนูก็เลยว่าอุ้ยป๋าคือเว้าจั่งซั้นมันบ่แม่นบ่เพิ่นปู่บ่แม่นผีก็เลยว่าเพิ่นเป็น
อืม
อืม
สิ่งที่เรามองบ่เห็น
ครับ
ก็บ่รู้คือกันว่าอิหยังแต่ว่าเรา
อืม
ครับ
รู้สึกว่าเราศรัทธา
ครับ
อืม
ก็ตอบแต่เพิ่นแค่นี้อะนะเพิ่นเลยหัวขวัญเว้าล่ะลุงกับน้องก็หัวขวัญกันจั่งซี้นะหนูก็เลยไป
ครับ
เออ
เข้าห้องน้ำนั่งห้องน้ำมันดีไฟหล่นพรวลงมาต่อหน้าเป็นพวงเลย
โอ
อื้ ม
ฮะผิดปกติหนูก็เลยว่ามันไม่ใช่แล้ว
อันนี้ล้นอันนี้เป็นความจริงหรือว่าฝันโอ
ความจริงค่ะ
อื
้
ม
ความจริงเลยจ๊ะๆเลย
ครับปู่เพิ่นเป็นเทพเนาะครับเนาะครับผม
จ้ะ บัดนี้นี่ปู่เมื่อกี้ปู่ก็บอกแล้วเพิ่นไปหา
ครับ
หนูก็หอบสิ่งใดหนูก็แล่นเลยป้าไปดูอะไรนี่
อืม
ไฟใครทำไฟตกแล้วเพิ่นก็เลยไปส่องไฟขึ้น
<laughs>
โอ
เออ
จ้ะนี่แหละคือความที่เห็นเมื่อคืนนี้
้ครับ
ครับ
ครับ อา
<laughs> นะ ใช่ไหม
ครับ
เราเชื่อไหมปู่ไปหาจริงๆปู่บอกแล้ว
<laughs>
อ่า
ปู่ไปหา
ปู่ไปหาโอ้
จ้ะ
ครับผม
เพิ่นจะบ่ใครเชื่อแต่ว่าก็บ่ได้ลบหลู่นะเพิ่นก็มองเบิ่งทั่วไปอยู่ว่าสิ่งที่เราลี้ลับ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
จ้ะ จ้ะปกติ
ครับ
อืม
เมียการทำบุญเมียชอบลง
อืม
ครับ
ทาน
ครับ
ทำลงทานสร้างวัดสร้างหยังก็เป็นคนทำ
บัดนี้มาหาปู่สิแล้วบัดนี้
อืม
เฮ็ดบุญนำปู่แล้วปู่ให้โชคให้หมานตัวใดเก็บ
ทะเบียนรถ
ปู่ว่าเบอร์รถเด้อที่มามีโชค
ติ
จ้ะป้ายแดง
ทะเบียนรถทะเบียนหยังครับผม
0550จ้ะ
0550
จ้ะ
โอ
อืม้
0550 ค่ะ
วันที่ 1ธันวาบ่ครับมันเป็นมื้อนี้
คิดว่าวันที่ 1 ธันวา
วันที่ 1 แล้วปู่ให้โชคก่อนวันที่1 น่ะ
ติ
ใช่ก็รู้แต่ว่า in moment ไง
0550ซื้อไว้เลยครับพี่น้อง FC ครับผม
จ้ะ 0550จ้ะป้ายแดง
ไปจับสลากกินแบ่ง
ได้มาใหม่ๆเลย
0550 ครับ
ไว้ครับ
เมื่อวานนี้
ครับหาเอฟ
มาให้ทันงานปู่เลย
เบ้
อืม
มาให้ไหว้ปู่เลย
อ ครับผม
ตั้งใจมาหาปู่ด้วย100% หัวใจเลย
ครับ อื
<laughs> ครับผม
จ้ะเจตนารมณ์
ม
อ
ครับ
จ้ะ
ื
สิ
ปู่
ม
กลับ
บอก
ต่างประเทศเมื่อใดล่ะครับ
สิ้นเดือนค่ะ
สิ้นเดือน
โอ้สิ้นเดือน
สิ้นเดือนสิ้นเดือนวันที่ 30
ครับโอ้วันที่ 9ได้มาบ่ครับบัดนี้
บ่ได้มาค่ะกลับ
บ่ได้มา
ไปแล้วเพิ่นกลับแล้ว
แล้วค่ะกลับแล้ว
โอ้ครับผม
มาบ่ทัน
ครับ
จ้ะ
โอ้สิ้นเดือนแล้วเอารางวัลที่1แล้วก็สิเมื่อว้าวสิ้นเดือนเออ
<laughs> บินรถโดน โอ้
<laughs>
นะ
เออ
ไตรสิกวิดีโอนี่
เออ
maybe <laughs> อาจจะนะปู่ให้แล้วปู่บอกแก
เออ อืม
อาจจะได้ลงมาอีกเด้อบ่เนี่ย
ครับเออ
บ่ได้ปู่บอกว่าจะได้มา
คันได้รางวัลที่หนึ่ง
เออบ่แน่ล่ะครับเออ
ปู่บอกว่าจะได้มาอีก
คันถึงรางวัลที่1เฮ็ดจั่งใดล่ะคุณนาย
ทำบุญจ้ะสร้างบุญไปเรื่อยๆจ้ะ
ทำบุญโอ
<laughs> อื้
ครับผม
จิตใจเป็นคนทำบุญอยู่แล้ว
ม
ครับก็ตั้งจิตภาวนาขอโชคขอหมานขอโชคขอลาภจากปู่เฮานะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับผม
ครับครับก็ขอขอบคุณหลายๆครับที่ แบ่งปันแนวทางให้ FC ทั่วประเทศทั่วโลกคนได้เบิ่งได้ชม
แม่นครับผม
คือปู่ก็บอกว่าทะเบียนรถคันของคุณนายเพิ่นครับที่เพิ่นออกมาใหม่
ครับผม ครับผม
ครับก็ไปติดตามเบิ่งเดี๋ยวแอด
ก็จะพาไปส่องเบิ่งครับผม
ครับแอดพาไปส่องเบิ่งทะเบียนรถของคุณนายเพิ่นขออนุญาตส่องทะเบียนรถได้นะครับเด้อ
ครับ
ได้ค่ะ
คร
คร
ได้ค่ะ
ับสวัสัดีคร
บขอบคุณหลายๆคั
ขอบคุณค่ะ
บ
รับ
ค่ะ
ครับ พาไปเบิ่งครับผม เลขทะเบียนรถนะครับเนาะ เป็นตัวใดพี่น้อง FC รอชมกัน
ตามทะเบียนรถ FC เพิ่นมาจากประเทศหยังก็เสียเอก สวิตเซอร์แลนด์บ่
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์ครับ เพิ่นก็อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะครับโอ้
ครับผม
ออกรุ่นใหม่อย่างงามเลยตัวนี้ครับ โอ้ ทะเบียนซื้อง่ายตัวนี้เสี่ยเอก
แม่น 50 เสี่ยเอกก็มักเด้
50
กาฬสินธุ์พี่น้อง
นี่นะครับเด้อ ครับ
ทะเบียนกาฬสินธุ์นะครับ
ครับ กอไก่ 0550 พี่น้อง
โอ้
ครับ กอไก่ 0550 ผู้ว่าทะเบียนคันนี้แม่นบ่ สิมีโชค
แม่นครับ เนี่ยมี 601 ผมเลยครับ
โอ้ ครับผม
610
ครับ
ตัวนี้หน่อย
FC แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ
ครับ
ครับ
FC เห็นไหมครับ ตัวน้อย
ครับ นี่แหละครับ เพิ่นถืกรางวัลที่ 4 สองใบ
รางวัลที่ 4 สองใบนะครับ แล้วมา ครับ เรียกมาหาปู่นะครับ เดินทางมา
ครับผม ครับ
ปู่ก็ปู่ เพิ่นทักนะคะ ปู่พอดีขึ้นไป
มาใหญ่
ครับ
ขึ้นไปพอดีเพิ่นก็เลยรอรถป้ายแดง เพิ่นว่าสิบ่ได้มาหั้นนะตอนแรก ปู่ก็
โอ้ ครับผม
ปู่ก็ว่าไปตาม ปู่ก็ว่าไปนำว่าซั่น
ครับผม
ไปตามให้มา เพราะว่าเป็นลูกหลานปู่ว่าซั่น ครับ รับปาก เพิ่นนอนไข้อยู่ เพิ่นว่าไข้อยู่บ่สามารถสิมาได้
ครับ
แล้วก็บ่ได้สนใจซื้อลอตเตอรี่ไว้ 20 ใบว่าซั่น
โอ้
คันโชคกูเราจังสิได้ไปหาปู่ เทิงรถก็บ่อยากเอารถป้ายแดงไปนำว่าซั่น
ครับ
คันรถป้ายแดงบ่ทันออกก็คือไปบ่ทันได้ว่าซั่นว่า จังได๋เพิ่นไปตรวจลอตเตอรี่บัดนี้ให้หลานตรวจ ได้รางวัลที่ 4 สองใบค่ะ ได้รางวัลที่ 4 สองใบ เพราะเพิ่นก็ร่วมบุญมาตลอด เพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะ
แม่นครับผม
สวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะ
เอามาแล้ว
แล้วบัดนี้ปู่เลยทักขึ้นไปว่าหั่น ปู่ก็เลยทักว่า รถคันนี้สิให้โชคใหญ่เด้อ
รถคันเนี่ย
ค่ะนี่ล่ะค่ะ
อ้าว
มีเท่านี้ครับ ที่ปู่ทัก
ครับ
เบิ่งเอาเด้อค่ะ
เบิ่งเอาครับ
ครับ ฝนก็ตกแล้วพี่น้อง FC ครับผม
ปู่ทักนี่ล่ะ มีเท่านี้แหละค่ะ
ครับผม
เอาฝนก็ตก
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับผม แคปหน้าจอไว้นะครับ ฝนตกแล้วครับผมพี่น้อง FC ครับผม
ครับ